DAKS ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี เปิดรันเวย์ สอง คอลเลกชันสุดพิเศษ มิกมิ้นน้องคุณร่วมเดินแฟชั่นโชว์ งานนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่ฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีของแบรนด์ DAKS กันค่ะ โดยได้นำเข้า สอง คอลเลกชันสุดพิเศษในซีซั่น DAKS Autumn Winter สองพันยี่สิบสี่ โดยเปิดรันเวย์แฟชั่นโชว์ผลงานการออกแบบโดยลุคโกอีเดดิน ซึ่งได้รังสรรค์ผลงานจากแรงบันดาลใจ ในการผสมผสานทั้งความคลาสสิกและความทันสมัยไว้ด้วยกันค่ะ โดยการแสดงจะมีแฟชั่นโชว์ สี่สิบ ลุคและการจัดแสดงโดยใส่ในหุ่น สิบสี่ ลุคซึ่งจัดแสดงในรูปแบบแฟชั่น exhibition โดยผู้ที่เข้าร่วมในงานค่ะ จะได้รับรู้เรื่องราวของ DAKS ที่มีมาอย่างยาวนาน รวมถึงตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ค่ะ ที่จัดทำขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงแฟชั่นในอนาคตของ DAKS ที่ทันสมัยอีกด้วย ภายในงานยังมีเหล่าคนบันเทิงที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ ไม่ว่าจะเป็นมิกทองระยาที่มาพร้อมเสื้อสเวตเตอร์สีดำคู่กับกางเกงสแล็กค่ะ นอกจากนี้ยังมีมิ้นท์ลันวลีน้องคุณคุณธรรมวงพัวพันธ์ที่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ค่ะ พร้อมเหล่าบรรดาเซเลบคนบันเทิงที่มาร่วมรับชมแฟชั่นโชว์สุดพิเศษของ DAKS ในครั้งนี้กันค่ะ
ก็ตื่นเต้นครับ ก็เพราะมันเป็นงานใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ก็ในขณะเดียวกันก็รู้สึกดีครับ เพราะว่ามันเป็นงานครบรอบ ร้อยสามสิบ ปีของ เอ่อ DAKS ใช่ไหมครับ ก็ ก็เลย ก็เลย เอ่อ เป็น ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ก็ ก็เริ่มชินแล้วครับ แต่ก็ยังไม่อยากตื่นเต้นนิดหน่อย
ใช่ค่ะ จริงๆก็ตื่นเต้นอย่างที่น้องบอกเลย แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วก็ยินดีกับทาง DAKS ด้วยค่ะ ที่ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แล้วก็โชว์นี้เป็นครั้งแรกที่ได้เดินเปิดด้วยค่ะ ก็มีหลากหลายแนวสามารถใส่ได้ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบเรียบ แล้วก็โก้คือสามารถแบบใส่ได้ทุกลุคค่ะ
เช่นกันครับ ก็ดีใจครับผมแล้วก็นานๆทีจะได้กลับมาเดินแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ แล้วก็ต้องอาศัยน้องๆนะครับดูน้องๆเป็นตัวอย่างเพราะน้องๆเดินบ่อยแล้วนะ
อืม
<laughs> เราก็แบบว่าต้องเลียนแบบน้องๆ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องขอบคุณ DAKS ครับที่ที่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ว่าให้ให้โอกาสพวกเราได้มาเดินนะครับผมเสื้อผ้าสวยมากครับ แล้วก็โชว์เมื่อกี้ก็ทำออกมาดีมากๆเลยครับเสื้อผ้าเป็นแบบทุกลุคทุกวัยนะครับผมแล้วก็ทุกฤดูด้วยดีกว่า อย่างที่เห็นตอนนี้เราก็ใส่แต่งตัวเผื่อหน้าหนาวเรียบร้อยแล้วครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ จริงๆก็ยังไม่ชินหรอกค่ะ เพราะว่าทุกแบบทุกเวทีคือก็มีหลากหลายสไตล์ แล้วก็คือหลากหลายธีมด้วย คือแล้วแต่ว่าแบบเออโชว์นี้อาจจะเป็นโชว์เท่ๆ โชว์นี้เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากๆวันนี้
ก็เริ่มติดใจแล้วครับ งานนี้ก็เริ่มติดใจแล้วครับ เริ่มชอบครับ
ก็เริ่มกลับมาติดใจอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่างานอื่นก็รับอยู่นะฮะ แต่ก็เดินแบบด้วยครับ ใช่ครับ ฝากนะฮะคอลเลคชันนี้นะครับของ DAKS นะครับ ก็ครบรอบ ร้อยสามสิบ ปีนะครับผมทำออกมาดีมากๆนะครับเสื้อผ้าสวยมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะแต่งตัวดูดีมีสไตล์นะครับผมก็เลือก DAKS นะครับ
ก็ในคอลเลกชัน ร้อยสามสิบ ปีของ DAKS นะครับ ก็เสื้อผ้าทำออกมาก็เท่เลยครับ มีทุกใส่ได้ทุกฤดูครับ อย่างที่ตอนเห็นก็ตอนนี้ก็ใส่เสื้อหนาวอยู่นะครับ
อย่างแรกก็ฝากยินดีกับทาง DAKS ด้วยนะคะสำหรับครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แล้วก็คือคอลเลกชันที่พวกเราใส่ก็เป็น winter เนาะแล้วก็ใกล้หน้าหนาวแล้ว ใครอยากแบบหาเสื้อไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเตรียมช่วงหน้าหนาวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้มาดูคอลเลกชันใหม่ของ DAKS ได้เลยค่ะ